หลายๆท่านเข้าใจว่ารถตัวสูงเวลาย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วจะบรรทุกได้ เหมือนกับรถตัวเตี้ย standard ทั่วๆไปมาดูคันนี้ครับ รถตัวสูงนะครับเวลาเราย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วนะครับจุดยืดหยุ่นนะครับจุดยืดหยุ่นจะเหลือน้อยลงเห็นไหมครับ จุดยืดหยุ่นก็คือระหว่างตัวเพลา นะฮะกับคัสซีของคุณจะมีลูกยางเป็นตัวเกณฑ์ค้ำไว้ดังนั้นไอ้จุดยืดหยุ่นตรงนี้เวลาเราย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเนี่ยนะฮะจุดยืดหยุ่นมันจะน้อยลงดังนั้นเมื่อเราจะ เสริมแหนบเพื่อจะเอาไปบรรทุกงานหนักได้เนี่ยนะครับเราต้องเสริมแหนบให้เยอะขึ้น นะครับเพราะว่าจุดยืดหยุ่นเราน้อยแหนบจะต้องแข็งแหนบจะต้องมากเพื่อจะแบกน้ำหนักได้ตามที่เราต้องการสมมุติว่าผมยกตัวอย่างให้ฟังว่ารถคันนี้นะครับ เขาเสริมแหนบเพื่อจะแบกน้ำหนัก3 ตัน เป็นรถตัวสูงที่ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบ แต่ปรากฏว่าพอเสริมแหนบแล้วจัดทรงรถใหม่ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วใส่ของไม่เกิน500 โลก็นั่งเพลาไปแล้วครับ เป็นเพราะเหตุใด เพราะว่า1คือจุดยืดหยุ่นนั้นเนี่ยมันน้อยนะครับ2ถึงจะแหนบเยอะขนาดไหนมันก็รับน้ำหนักไม่ได้มากเพราะแหนบมันยังยืดหยุ่นได้พอแหนบยืดหยุ่นลงมาสักนิ้วกว่าๆตรงนั้นก็นั่งเพลาไปแล้วครับนึกออกไหมครับดังนั้น การที่จะย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วจะให้บรรทุกงานได้มากตามที่เราต้องการนั้นตรงเตงก็ควรเปลี่ยนตรงเตงเนี่ยคือพระเอกเลยจะใช้ตรงเตงสั้นแบบ standard อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ตรงเตงสั้นจุดยืดหยุ่นเรามันไม่มีเราจะไปบรรทุกงานหนักได้ยังไงครับ ถ้าบรรทุกได้มันก็นั่งเพลาดังนั้นเมื่อเราไม่อยากให้มันนั่งเพลานะครับเราก็เปลี่ยนตรงเตงให้มันสูงขึ้นท้ายรถมันก็จะสูงขึ้นแต่ถามว่าอ้าว เขาย้ายมาเพื่อต้องการให้มันเตี้ย แล้วไปเปลี่ยนตรงเตงให้มันสูงผมจะโหลดย้ายไปเพื่ออะไรอ่ะผมอยากโหลดรถก็คุณก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่ารถคุณเป็นรถตัวสูงแล้วถ้าเกิดว่าคุณย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเนี่ยนะครับ รถคุณจะมีช่วงยืดหยุ่นที่น้อยลง แล้วถ้าไม่เปลี่ยนตรงเตงจะทำยังไงครับ ดัดแหนบได้ไหมได้ดัดแหนบก็ดัดได้แต่พอดัดแหนบแล้ว หรือเปลี่ยนตรงเตงแล้วเนี่ย รถคุณมันก็จะสูงขึ้นมาอีก สมมุติว่ารถตัวอย่างรถ standard แล้วกัน standard เนี่ยล้อห่างซุ้มประมาณ6 นิ้ว แล้วเวลาเราโหลดลงมาเป็นทรงนี้มันก็สวยใช่ไหมครับไอ้สวยไม่เถียง นะแต่ถ้าสวยแล้วมันบรรทุกไม่ได้คุณจะทำยังไงครับดังนั้นทฤษฎีแห่งความเป็นจริงของไอ้รถตัวสูงที่มาย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วถ้าผมคิดคำนวณเนี่ยจาก6 นิ้วเนี่ย standard ของเขาพอย้ายแล้วเนี่ยนะครับเราต้องยืดตรงเตงเพื่อให้มันขึ้นมาได้อีกอย่างน้อยๆจุดยืดหยุ่นตรงนั้นเหลือ4 นิ้วเนี่ยมันยังพอเป็นไปได้หรือล้อห่างซุ้ม4 นิ้วเนี่ยยังพอเป็นไปได้ที่มันจะบรรทุกได้3 ตันได้ ถ้าเกิดว่าย้ายแล้ว ล้ออยู่อย่างเงี้ยนะครับ2 นิ้วเนี่ยใส่ของหน่อยเดียวก็นั่งเพลาไปแล้วใส่ของหน่อยเดียวก็ล้อติดซุ้มไปแล้วแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าเราไม่ดันตรงเตงหรือเราไม่ได้ดัดแหนบช่วยหรือเราไม่ได้ดัดแหนบกระดานช่วยเพื่อจะให้รับ ดังนั้นรถตัวสูงหลายๆคนนะฮะเข้าใจหลายๆคนว่าเฮ้ยบางทีย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วน่าจะบรรทุกงานหนักได้คันนี้เขาก็เหมือนกันครับเขาก็เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นแต่สุดท้ายแล้วคือไม่จบ นะเขาทำรถมาได้ 2-3 วันแล้วก็สรุปแล้วก็คือ วันแรกที่เขา ส่งรูปมาให้ผมดูคือเขาเอาไม้หน้าสามเข้าไปยัดตรงคัสซีนะครับ <laughs> เอาไปยัดตรงนี้ครับ ยัดตรงเสื้อเพลานี่แหละครับให้มันติดกับตัวคัสซีเลยเพราะอะไรเพราะมันนั่งเพลาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ <laughs> มันนั่งเพลาอยู่ตลอดเวลาเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไงเขาก็เอาไม้ไปค้ำมันไว้นะครับเพื่อไม่ให้มันนั่งเพลาแต่มันไปค้ำไม้มันก็มีค่าเท่ากันแหละครับนะฮะแต่ว่าวันนี้ลูกค้าเขาเดินทางมาที่อู่นะครับเนื่องด้วยรถเขามีปัญหาเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็คือน็อตล้อขาดหมดเลย น็อตล้อเนี่ยขาดหมดเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ล้อหลุดหายไปเลย ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็มี จุดที่เราจะต้องแก้ไขก็คือเป็นจุดโช้คนะครับโช้คแป้นแหนบอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราต้องทำใหม่โช้คก็ขาดลุ่งลิ่งหมดเลยครับเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะปรับแต่งแก้ไขให้ใหม่นะครับ หนึ่งคือเรื่องทรงแหนบนะครับ อาจจะต้องใส่แหนบ20 มิลเข้าไปแทนแล้วก็เอา 2-3 ตัวเนี้ยมาตัดซ้อนตัว20 มิลเข้าไปอีกแล้วผมจะดันตรงเตงให้สูงขึ้นตรงเตงน่าจะใช้8หรือ9นิ้วนะครับเพื่อให้รถมันสูงขึ้นพอรถมันสูงขึ้นเนี่ย ช่วงยืดหยุ่นระหว่างตรงเนี้ยมันจะมีมากขึ้นตรงเพลาเนี่ยมันจะมีมากขึ้นอย่างน้อยๆมันต้องมีถึง4นิ้ว แล้วรถเราจะบรรทุกงานหนักได้ในระดับ3ตันที่ไม่นั่งเพลา นะครับแต่ถ้าเป็นแบบทรงอย่างเงี้ยที่เห็นเนี่ยจุดยืดหยุ่นมีอยู่แค่นี้ยังไงก็ไม่เหลือครับยังไงมันก็แบกน้ำหนักไม่ได้มากดังนั้นเมื่อเรายืดช่วงตรงเตงแล้วเนี่ยนะครับ พอรถมันสูงขึ้นแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะต้องถามอีกว่าเอาแล้วก็ยืดให้มันสูงแล้วแล้วผมจะ ย้ายไปเพื่ออะไรเพื่อผมต้องการย้ายให้มันต่ำมันเป็นไปได้ยากครับถ้าคุณย้ายต่ำแล้วมันเหลือช่วงเด้งแค่นี้คุณต้องยัดแหนบ10ล้อเข้าไปครับเพื่อให้มันแบกน้ำหนักได้โดยที่ให้มันยืดหยุ่นได้ไม่เกิน2นิ้ว มันเป็นไปได้ไหมครับมีใครทำไหมครับส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครทำอีกครับ รถเบาวิ่งไม่ได้เลยตับแตกอีกแข็งอีกอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เป็นไปไม่ได้ดังนั้นเมื่อเราย้ายแล้วเนี่ยนะครับหลายๆคนก็ต้องมองจุดยืดหยุ่นของตัวตรงนี้ด้วยตัวเพลาเนี่ยนะฮะระหว่างเพลาเนี่ย ตรงเนี้ยมันเป็นจุดสำคัญ เนี่ยครับ ให้ดู จุดตรงเนี้ยเป็นจุดสำคัญมาก คือถ้าคุณย้ายเสร็จแล้วแล้วมันคัสซีมันอยู่ตรงเนี้ยมันจะบรรทุกอะไรได้ครับมันจะบรรทุกอะไรได้อยู่แค่เนี้ย ใส่ของหน่อยเดียวก็นั่งเพลาไว้แล้วครับ เตี้ยได้ ทำได้ แต่มันไม่ได้หมายความว่ามันใช้งานได้ดีเพราะว่าถ้าเกิดมันกระแทกเพลาบ่อยๆเข้าเดี๋ยวเพลาก็คดอีกนึกออกไหมครับแล้วรถแบกตั้ง3ตันดังนั้นมันจะต้องไม่นั่งเพลาครับนะฮะเราก็แค่เปลี่ยนตรงเตงให้มันสูงขึ้นหรือจัดทรงแหนบใหม่ นะครับอันนี้เขาดัดแหนบมาแล้วทำแหนบมาแล้ว ก็คือเขาก็ทำมาแล้วแหละรอบนึงนะครับแต่ก็ ลูกค้าบอกว่ามันนั่งเพลา เดี๋ยวเราแก้ให้ใหม่ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า เราทำแบบไหนนะครับ ผมจะไม่ได้ใช้แหนบ 12 มิลนะครับ ผมจะใช้เป็นแหนบ 20 มิล เพราะว่าแหนบ 20 มิลมันจะรับน้ำหนักได้ เยอะกว่า แล้วก็ยืดหยุ่นได้น้อยกว่า แล้วก็เปลี่ยนตรงเตงให้สูงขึ้น ยืดช่วงขึ้นไป ทรงรถก็อาจจะสูงกว่า standard ตอนนี้ ซึ่งซุ้มล้อมีแค่ 3 นิ้ว ซึ่งผมจะยืดช่วงขึ้นไปอีก เพื่อจะให้เขารับน้ำหนักได้นะครับ โอเค แต่มันก็จะต่ำกว่า standard มาประมาณ 2 นิ้ว แต่มันก็จะสูงกว่านี้ประมาณ 2 นิ้วอีกเหมือนกัน ดังนั้นไอการย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบนั้นน่ะ ถ้าลูกค้าหลาย ๆ คนนะครับ ที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยไม่ได้ศึกษาดีๆเนี่ยนะครับ ก็จะเจอปัญหาแบบนี้แหละ คิดว่าย้ายเพลาขึ้นอยู่บนแหนบแล้วมันจะบรรทุกได้เหมือนกับรถตัวเตี้ย ตัวตอนเดียวทั่วๆไป บางทีมันจะไม่ใช่นะครับ มันจะไม่ใช่หรือว่ามันจะไม่ง่ายอย่างที่คุณคิดนะครับ โอเคเดี๋ยวลองทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาอัดคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ และตอนนี้เราก็ปรับแต่งรถเสร็จเรียบร้อยแล้วมาเราจะพาเพื่อนๆมาชมรถยกสูง แล้วก็ทำการย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบนะฮะหลายๆ คนจะเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเสริมแหนบแล้วก็แบกน้ำหนักไม่ได้ตามที่ต้องการนะครับ ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ซึ่งเพื่อนๆหลาย ๆ คนต้องดูระยะตรงนี้ก่อนนะครับ standard ของตัวโฟเนี่ยส่วนใหญ่จะประมาณ 6 นิ้วถึง 7 นิ้ว ถ้าเป็นช่วงซุ้มล้อของเขากับยางนะ แต่ถ้าเราย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วนะครับ ดังนั้นไอ้ล้อมันก็จะขึ้นไปอีกนะฮะรถมาตอนแรกเนี่ยแค่ 2 นิ้วสอดเอง แล้วเขาแบกน้ำหนักไม่ได้เลย ซึ่ง 500 โลนี่นั่งเพลาไปแล้วนะครับ เราก็เลยคุยกับลูกค้าว่าลูกค้าต้องยืดช่วงรถขึ้นนะครับ อย่างน้อยๆ คุณต้องยืดรถขึ้นให้มันได้ประมาณสัก 4 นิ้วตรงนี้นะครับ แล้วเราหักช่วงเด้งประมาณ 1 นิ้ว แล้วเราจะเหลืออยู่ที่ 3 นิ้วเนี่ย เราจะเอา 3 นิ้วตรงเนี้ยมาเป็นจุดยืดหยุ่นในการบรรทุกนะครับ มาเราจะพาเพื่อนๆมาดูทรงแหนบที่เราทำให้ใหม่ นะครับแหนบนะครับเรามีการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เติมแหนบ 20 มิลเข้าไปข้างละ 2 แผ่นนะครับ เราใช้แหนบหนาเลยใช้แหนบ 20 มิลข้างละ 2 แผ่น แล้วเราก็เอาแหนบของเดิมของลูกค้า 12 มิลเอามาซ้อนอีก 2 แผ่น ผมคิดว่าระดับเนี้ย3 ตันเนี่ยก็จะพอไหวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแหนบจะรับไหวหรือไม่ไหวก็ขึ้นอยู่กับทรงรถและก็การยืดหยุ่นด้วยนะฮะ มาดูช่วงหลังกัน เราเปลี่ยนตรงเตงนะครับ ซึ่งตรงเตงเนี่ยเราต้องเปลี่ยนให้สูงนะครับ ก็คือการเปลี่ยนตรงเตงให้สูงเนี่ยมันจะยืดช่วงระยะยืดหยุ่นตรงนี้ได้เห็นไหมครับ รถของลูกค้ามาตอนแรกนั้น จุดยืดหยุ่นเนี่ยนะฮะมีอยู่แค่ 2 นิ้วไม่เกินนะครับ 2 นิ้วนี่คือ 2 นิ้วสอดนะ เอาไปอนุว่าแค่ไม่เกินนิ้วครึ่งครับนะฮะ2 นิ้วสอดนี่คือไม่เกินนิ้วครึ่ง ดังนั้นไอ้จุดยืดหยุ่นแค่ไม่เกินนิ้วครึ่งตรงเนี้ยมันบรรทุกน้ำหนักอะไรไม่ได้เลย ซึ่งมันใส่ของไปหน่อยเดียวมันก็นั่งเพลาไปแล้วครับนะฮะดังนั้นเราก็เลยคิดแล้วก็วิเคราะห์ใหม่นะครับ แล้วก็ทำการเสริมแหนบให้ใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงเตงด้วยนะครับ เพื่อให้ตรงเตงเขาเนี่ยยืดช่วง ยืดหยุ่นตรงโน้น เพื่อให้เขามีช่วงรับน้ำหนักให้ได้นะครับ ถ้าเราไม่ยืดตรงเตงให้สูง นะครับรถจะไม่มีการรับน้ำหนักได้เลยนะฮะเพราะว่าจุดยืดหยุ่นตรงนั้นมันไม่มีการรับน้ำหนักเลยอ่ะทั้งสองข้างนะครับนี่ฮะจุดยืดหยุ่นจะเยอะขึ้นเห็นไหมครับ คันนี้เราดัดแปลงให้หลายอย่างเลยเนื่องจากรถลูกค้าทำมาแล้วแต่ว่าก็ ยังรับน้ำหนักไม่ได้แล้วก็รถลูกค้าพอดีเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องน็อตล้อขาดด้วยนะครับแต่เราปรับแต่งให้ใหม่ละ อ่ะ แม้กระทั่งโช้ค <laughs> เราก็ปรับแต่งให้ใหม่เพราะว่าของเดิมของลูกค้าเนี่ยถูกับพื้นดินมาขาดเลยนะครับแล้วเราก็ปรับแต่งใส่ เชื่อมเข้าไปใหม่ให้แก้ไขให้นะโช้คเก่าก็ยังพอใช้ได้นะครับทรงรถก็จะสูงมากว่าเดิมนะครับซึ่งรถตอนแรกของลูกค้ามาเนี่ยแค่2นิ้วสอดนะครับแบกน้ำหนักอะไรไม่ได้เลยนั่งเพลาตลอดนะครับดังนั้นเราก็ยืดช่วงขึ้นมานิดนึงให้มันเป็น4นิ้วนะครับพอเราได้ตัวเลข4นิ้วแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีช่วงรับน้ำหนักและช่วงยืดหยุ่นได้แต่ก็พูดง่ายๆว่ามันก็ยังสามารถที่จะโหลดรถลงมาได้กว่า standard ซึ่ง standard ของรถตัวยกสูงเนี่ยนะฮะถ้าท้ายรถเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ6นิ้ว นะครับหรือ7นิ้วช่วงล่างก็จะประมาณนี้ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ทำรถเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะส่งงานนะฮะให้กับลูกค้าได้กลับบ้านแล้ว ลองไปใช้ดูนะครับ ทรงแหนบนี้ก็น่าจะพอไหวครับระดับ3ตันนะฮะ นี่ครับแล้วก็ช่วงยืดหยุ่นจะอยู่ประมาณนี้นะ4นิ้วกว่าแล้วนะครับเนื่องจากถ้าเป็น2นิ้วตอนแรกเนี่ย บรรทุกของยากครับที่จะแบกได้ถึง3ตัน แต่ถ้าตอนนี้นี่ ผมว่าน่าจะพอไหวครับระดับ3ตัน โอเค ลองใช้ดูแล้วก็ทรงรถก็จะเพี้ยนขึ้นมาประมาณ2นิ้วกว่าตอนแรกมาแค่2นิ้วสอดตอนนี้ก็จะประมาณ4นิ้วนะครับเราก็ต้องใช้ประมาณนี้แหละครับถ้าจะเตี้ยมากกว่านี้ก็จะแบกน้ำหนักไม่ได้จะแบกน้ำหนักลำบากนะครับ ส่งงานครับ ลูกค้า เขาเอาล้อมาผิดนะครับ ก็เลยไม่มี ล้อใส่กลับบ้านก็เลยต้องแก้ไขเอายางอะไหล่แล้วก็ใช้ยางบางวิ่งกลับบ้านไปก่อนครับรถก็จะเอียงข้างหนึ่งนะครับ นี่ฮะ <laughs> ใส่ล้อเล็กวิ่งกลับบ้านนะครับ ล้อก็จะสูงข้างต่ำข้างนะครับ แต่ก็วิ่งกลับบ้านได้อะเดี๋ยวกลับบ้านไปก็เดี๋ยวลูกค้าก็ลองไปเปลี่ยนยางเอาเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับพร้อมที่จะส่งงานนะครับ สำหรับ รถ รีโวครับยกสูงนะฮะ ทำโหลดเตี้ยมาเพื่อจะวิ่งได้แบบชิวๆนะครับแต่ปรากฏว่าพอ ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบปุ๊บเนี่ยนะฮะทำให้การรับน้ำหนักของแหนบรับไม่ได้รถนั่งเพลาตลอดเวลาลูกค้าก็เลยมาให้เราปรับแต่งแล้วก็แก้ไขให้ใหม่เราก็ทำการยืดช่วงกันนิดหน่อยนะครับยืดช่วงทางด้านหลังให้สูงขึ้นมากกว่าเดิมประมาณ2นิ้วนะครับ นี่ครับยืดช่วงขึ้นมาประมาณ2นิ้ว ก็พอรับน้ำหนักได้แล้ว นี่ครับ รถตัวสูงย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับ ระดับ3ตันก็พอไหวนะครับ ส่งงานครับ โอเคยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ นี่ฮะ ใส่ล้ออะไหล่ข้างหนึ่งนะครับรถถึงเอียงไปข้างหนึ่งยางไม่เท่ากันนะครับโอเค